แม่บ้าน YouTube กลับมาแล้วนะครับฮัลโหล นี่วันนี้แม่บ้านออกนอกบ้าน
มา shopping
มา shopping นะครับ ตอนนี้อยู่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสค่ะ
โลตัสนะครับ วันนี้ก็จะมาเดินซื้อของนะครับ เดี๋ยวพามาดูว่าเวลาเราซื้อของเข้าบ้านกันเราซื้อเออช่วยดำเนินรายการหน่อยเร็ววันนี้จะพามาดูว่าเวลาเราซื้อของเข้าบ้านกันเราซื้อยังไงดีไหม่
ใช
วันนี้พามาเดินเล่นหน่อยดีกว่า
เจอกล่องพลาสติกก็คือแบบว่าอยากเดินเข้าไปแล้วอะ
นี่หรอ พอก่อนไหมแล้วกล่องบ้านเราเยอะแล้วนะ
พี่คนอยากซื้ออะไรก่อน
คิดตามหลักนะเราควรจะต้องซื้อของแบบแห้งๆก่อนป่ะแล้วค่อยซื้อของสดเข้าบ้านไหมขนมมาขนมหมดบ้านบะหมี่กึ่งหมดบ้าน มุ่งมั่นนะครับวันนี้มุ่งมั่นมาก
คือประเด็นคือไม่พูดอะไรเพราะว่า ป้ายลดราคามันเยอะมากจนลืมพี่คนรู้ป่าวว่าอีกอย่างหนึ่งที่อิงชอบซื้อที่โลตัสคืออะไร มันจะมีขนมซองเล็กๆอย่างเงี้ย ก็มันซองจิ๋วๆกินทีละนิดไง เพราะว่าน้องออฟฟิศมาแล้วเดี๋ยวช่วงนี้บ่นว่าขนมไม่มีก็เลยคิดว่าต้องมาเติมซะหน่อย
ต้องซื้อขนม ใช่เขาเรียกขนมหมด โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยขนมมะเขือเทศ โอ้ย ขนมมะเขือเทศอันนี้ใครเคยกินไหมครับนี่ของโปรดเลยนะฮะลูกค้าเข้าได้นะครับนี่หยิบขนมเก่งมากบ้านนี้อยู่อยู่อยู่บ้านนี้ขายดีไหมนี่คือเอ่อช็อกโกแลตแพนด้า
ต้องอีตาเล่
ทำไมไม่ค่อยเหมือนปกเท่าไหร่เลยอันนี้มันดู ฮาโลวีนป่ะ
หลอนๆเหรอ
คิดว่าคนจะอยากกินไหมถ้าซื้อไป
คิดว่ามีแค่บางคนที่กินคือปริมอย่างเงี้ยกิน
เออเออเอาไปอันหนึ่งครับมันเผื่อปิมแล้วกันเผื่อน้องเออี
นี่ก็เหมือนนะ
เหมือนไหมอ่าอันนี้ด้านหลังอ่าขอดูหน้าหน่อย
เหมือน ดื้อ
เออ เอาไป
ซาด้าจิ๋ว
คาราด้าจิ๋วคนกินคาราด้าไหม
หนึ่งโลแถมฟรีหนึ่งซองเอาเลยเอาอันนี้
อ๋อแค่หนึ่งซองก็เอาแล้วนะครับเฮ้ยเลไหมเลเลซอยซอยดีเลยเอาเลย
เพราะพี่โคชอบกินสีส้ม
ใช่ใช่สีส้มเอาไปอันหนึ่งเออหยิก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 เปล่า
แต่พี่โคไม่ได้กินไม่เยอะเขาเรียกแผ่นหยักไม่ใช่แผ่นหยิก
หยิกหยิกไง
แผ่นหยัก
เขาเข้าใจแต่มันเป็นหยิกหยิกไง
อันนี้ซองเล็กๆพอแล้ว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 
อาโนริไป ซีอิ๊วน้ำปลาหมดยัง บะหมี่กึ่งอยู่ไหน
น่าจะแถว
อ่ะไปอันนี้เราดูอะไร
น้ำมันหมดคือน้ำมันอันหนึ่งได้
ได้เลยซอสพริกหมดยัง
ซอสพริกไม่หมด
อยากซื้อเพิ่มอ่ะ อยากลองใหม่ๆอ่ะเป็นคนที่ชอบลองซอสพริกใหม่ๆทุกครั้งที่ได้มีโอกาสหยิบเลยหยิบเลยอยากลองเย้ซอสพริก ใครชอบกินซอสพริกยี่ห้อไหนพิมพ์เมนต์มาบอกได้นะครับ
เป็นกันบ้างไหมสมมติว่าเรามา shopping ซื้อของเข้าบ้านอะเหมือนเรา list ของมาแค่แบบสมมติเราจะซื้อแค่สิบอย่างเนี้ยแต่พอเราเดินไปเรื่อยๆมันจะ add on มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเช่นซอสพริกนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
list ไว้คือจะมีน้ำมันที่จะซื้อ
น้ำมันอะไรอ่ะน้ำมันเต็มไปหมดเลย
น้ำมันเอาไปทอดค่ะ
น้ำมันทอดอ่ะนี่หรอ อ้าวน้ำมัน
น้ำมันนี่เอาไปทอด
น้ำมันพืชนะครับนี่อ้าวน้ำมันพืช
น้ำมันพืช
เวลาตีกันต้องส่งน้ำมันไป รู้ป่ะเวลาคนตีกันต้องส่งน้ำมันไป
ไปห้ามปรามเหรอ
เออน้ำมันปั๊ม เอ้ยซีอิ๊วขาวหมดไอไอไอตัวพรีเมียมที่เขากินหมด อ๋อทุกพวกเส้งหงอุ้ยพวกเส้งหงทำซีอิ๊วขาวแล้วหรอ เฮ้ยความรู้ใหม่นะ
เอาไหมไปลองไหมคะขวดเล็กๆ
น่าลองขอลองหน่อยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยหยิบเลยเป็นคนชอบลองซอสอะ
อยากไปพวกซื้อของพวกแบบว่าของใช้ภายในบ้านอะ
อยากซื้อกล่องแล้วนะครับเลิกซื้อกล่องกล่องเต็มบ้านแล้วนะครับ
โอ๊ยแต่สีอันนี้มันน่ารักอะพี่โค้ดแล้วมันลดราคาด้วยอะ
ไม่เอาไม่ต้องซื้อกล่องกล่องพอละวิ เฮ้ยหม้อทอด deep fry หม้อทอดเทมปุระน่าสนใจนะ
เฮ้ยทุกคนคือมีคนอะถามอิงเยอะมากว่าแบบหม้อไอ้สีเหลืองเกาหลีที่เราใช้ที่บ้านตอนทำเทปที่กินอะซื้อที่ไหนแล้วร้านที่อิงซื้ออะมันไม่มีแล้วเพิ่งเห็นว่าที่นี่มีด้วยอะแล้วมันใช้กับเตาไฟฟ้าได้ปะนี่ไงใช้กับเตาไฟฟ้าก็ได้นะ
เออเออเออ
อุ้ยตะกร้าน่ารักมากเลยค่ะอยากได้ตะกร้า
ปวดหัวกับการอยากซื้อของพลาสติกตลอดเวลาทำไมชอบซื้อพลาสติกจังเลยครับคุณแม่บ้าน
ก็มันเอาไปจัดระเบียบของได้ที่คนลองจับ
อืม
texture เนื้อมันดีมากเลย เป็นแบบด้านๆอ่ะ
เออครับ
ดูดีอ่ะ
ดีก็ได้ครับ
ดูแพงอ่ะ
ซื้อเหรอจะซื้อแล้วเหรอพลาสติกอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่ไง
เอาอีกแล้วนะครับ
คุณนี่ไซส์ใหญ่กว่าที่บ้านที่มีอีกอ่ะ ที่แบบว่าให้ผักมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสลัดน้ำอ่ะ
เรามีแล้วนี่
อันนี้มันไซส์ใหญ่กว่าไหม
อันนี้ไซส์ใหญ่กว่านะครับ
นี่อันนี้น่าสนใจ ที่ทำไข่ตุ๋นไมโครเวฟอ่ะ ก็คือใส่แล้วก็เข้าไมโครเวฟ
เอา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 ไปไปไป ความสุขของเธออยู่ที่พลาสติกนะครับนี่ถ้าเป็นพี่ว่าเขาจะเรียกว่าพลาสติกขึ้นรูป
น่ารักอ่ะอันจิ๋วๆอ่ะ
เอาเถอะ ที่บ้านมีหรือยัง
มีไซส์อย่างนี้ไม่มีไซส์นี้อ่ะ
แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ
ถ้ามันไซส์ไม่เหมือนกัน
อ่าครับใช้ไม่เหมือนกัน
เก็บ
ก็ได้นะ
เก็บไว้ในใจก่อน
เก็บไว้ในใจก่อน
เก็บ
ช้อนส้อมหมดยังช้อนส้อมแขกหมดยัง
ไม่หมด
ช้อนส้อมแขกยังไม่หมดนะ
วิแต่อันนี้น่าน่าซื้อเพราะมันลดราคาอยู่
เออเอาเดี๋ยวช้อนข้าวโพดอ่ะ ช้อนข้าวโพดอ่ะที่บอกว่าทำจากข้าวโพดแล้วมันย่อยสลายอะไรอ่ะ
ใช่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 แล้วลดราคาอยู่ด้วยเอา
เอาเอาเอา
เพราะว่าบางทีเวลาแบบว่าคนมาปาร์ตี้ที่บ้านอ่ะเราก็ไม่ได้แบบล้างจานชามตลอดไงก็อาจจะกินใส่แบบ
แล้วก็
จานชามพลาสติกที่แบบอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเลือกอะไรที่มัน
ใช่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  ใช่เลย
รักโลกหน่อย
มา
อุ้ยอยากได้ตะกร้าผ้า
อะไรนะ
อยากได้ตะกร้าผ้าเพราะห้องนอนเล็กไม่มี
เป็นตากล้องถ่ายยูสนุกจังเลยอะอยากไปตากล้องอ่ะชอบ
ปาร์ตี้
ยูไอรับจ็อบถ่าย vlog ดีไหม ไอรับจ็อบ
ไม่ได้อยู่ต้องถ่ายคนเดียวดี
ไม่ไอถ่ายไอรับจ็อบไงไอรับจ็อบถ่าย vlog อืม
อันนี้ก็ดูดีนะเนี่ย
มาครับ ต่อสู้กับตะกร้า ยกที่หนึ่งแม่บ้าน วี เอส ตะกร้าสี่ใบนะครับเอา
เอาก็เอาข้างในสิ
ชอบดูความเดือของแม่บ้านนะครับไม่ต้องผมชอบดูเขาเดือๆไปเรื่อยๆ
ไซส์โอเคไหม
พูดเองคนเดียวนะอะไรนะครับ
ไว้เข้ามา ไซส์โอเคไหม
ไซส์โอเค โอเค
เอาให้ยูใส่เสื้อผ้าเข้ามาเลย
ได้เลย
มันลดอยู่ด้วยอ่ะเย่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  ได้ตะกร้าผ้า
ดีใจกับเรื่องเล็กเสมอนะครับมีความสุขกับเรื่องเล็กๆได้นะครับ
ที่กระทะดูแบบพรีเมียมมากเลยดูสวย
นี่อยู่ไม่ฟังไอเลยอยู่อยู่คนเดียวเลยตอนนี้
ว่าอะไรนะ
<laughs> ไม่มีอะไรค่ะเก่งแล้วน่ารักอ่าแต่ไออันนี้สวยนะ
แล้วเป็นลายไม้อ่ะอุ้ย
ดูพรีเมียมมากเลยเนาะ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาละบะหมี่กึ่ง นี่น่ารักเดี๋ยวเจอกันนะครับที่งานตอนนั้นคงได้คลิปออนคงได้ดูละจาจังเฮ้ยจาจังเฮ้ยจาจังราคาดีมากเลยเอาชัมปุงชัมปุงนี่อันยี่ห้อนี้แล้วกันเฮ้ยเหลือนี้ดีอ่ะซาหวังยูสองอันนี้ยูให้อันหนึ่งเอาเอาเอาซ้ายแล้วกันกินซาหวัง ยูเห็นมาม่าที่เป็นหน้าอย่างที่เป็นคัพอ่ะ
เห็นแล้ว
มันก่อนไปโรงงานมาม่ามานี่ดีดให้ดูนิดนึงนะครับมาม่าคัพน่ารักเป็นหน้าเราสีเสือ
น่ารักมาก
นี่สิงโตนะครับนี่ไปเลย สิงโตลงตะกร้า อ้าวมันมีกึ่งก็มาอันนี้อะไรนิชชินโดเรมอนนะครับนี่เอาไหม อ่าไป
เราทำให้ตะกร้านี้กลายเป็นตะกร้าบะหมี่กึ่งไปได้ยังไง
สาหร่ายสาหร่ายเดี๋ยวดูนะ ดูนะเดี๋ยวเจอสาหร่ายเดี๋ยวคอยดูนะพอเจอสาหร่ายเลี้ยวแล้วนะครับผู้หญิงที่ขับเคลื่อนได้ด้วยสาหร่ายนะครับนี่ตอนนี้จ้องสาหร่ายเป็นมันแล้วตาเป็นมัน ไป
ยังไม่เอาขนมเราซื้อจิ๋วๆไปแล้วเราข้ามเลยอุ้ยข้ามไม่ค่อยได้เพราะมันเลอะเทอะ
ออกพีเกินไปแล้ว เจ้าหนูซีเรียลนะครับทำไมถึงชอบกินซีเรียลครับอิง
มันง่ายดีตอนเช้าเวลาเราทำงานอะตื่นมาแล้วแบบว่าเหมือนงานด่วนเข้าอย่างเงี้ยมันรีบๆก็กินกับนม
ไม่เคยคิดเลยว่าวันนึงจะแต่งงานกับคนที่ชอบกินซีเรียลเอาละครับมาถึงโซนเครื่องไฟฟ้านะครับนี่ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
คือจะบอกว่าตอนเนี้ยเขาอะมีโปรโมชั่นอยู่โลตัสอะเขาชื่อว่าดีลปังกลางปีที่โลตัสคือเขาอะรวมสินค้าที่เป็น mid-year sale อะมาไว้ให้เราไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ภายในบ้านคือครบหมดเลยคือมาที่เดียวก็คือลดราคาครบหมด
อืมเหรอ
ใช่ก็คือสามารถมาเลือกได้
ว้าว ทำไมเราต้องมีเซลล์ตลอดเวลาเดี๋ยวก็มิดเดี๋ยวก็เลขเบิ้ลเดี๋ยวก็อะไรเซลล์มันก็มีทุกอันทุกวันเนาะก็เป็นเหยื่อการตลาดของโลตัสนี่คือเหยื่อการตลาดของโลตัสนะครับ
ก็เพราะว่า ไม่ใช่เหยื่อ ไม่ใช่เหยื่อแต่แค่พอรู้ว่ามีมีดีลปังกลางปีที่โลตัสก็คือต้องมาที่เนี้ย
ไม่คุณเป็นเหยื่อกันอย่าอย่ายกกล้อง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 
ก็คือแบบว่ายูจ๋า ยูจ๋ายูจ๋า ยูจ๋ามาโลตัสเป็นเพื่อนหน่อยอย่างเงี้ย
ได้เลยได้เลยอ่ามา
อันนี้เก็บไปเป็นหนึ่ง option ดีมากเลยถ้าสมมติว่ามีปิ้งย่างด้วยชาบูด้วยอิงเคยมีประวัติกับเตาย่างอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เคยไปเที่ยวแบบต่างจังหวัดกับเพื่อนอะแล้วเอาไปแล้วประกอบไม่เป็นแล้วเหมือนไม่ได้ใส่ฐานรองก็เลยกลายเป็นว่ากระทะแนบไปกับพื้นแล้วก็คือไหม้หญ้าเทียมแบบ
อืม
เจ๊ง <laughs> นึกออกปะ
นึกออกดูพวกนั้นดูเตาดูอะไรง่ายๆแบบของจุบจิบอ่ะแบบเนี้ยเนี่ยพวกอย่างเงี้ย
อุ้ยหม้อไฟฟ้าน่ารักอย่างเอ้ยนี่ไงว่าเด็กประสงค์ที่บอกเมื่อกี้
แบบ นี่เหรอ
อุ้ยผิวสัมผัสรู้สึกดีนะ
จะบอกว่าอีกอย่างที่คนถามถึงเราเยอะก็คือหม้อหุงข้าวจิ๋วคนถามว่าซื้อที่ไหนจะบอกซื้อที่โลตัสนะมีหม้อจิ๋วๆอยู่นี่ก็มี อันนี้ก็จิ๋วอยู่อันนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้อิงเดินดูดีกว่านี่ไงหม้อจิ๋วนี่ เลือกเอาได้เลยนะครับ
แต่ว่าหม้อเมื่อกี้น่าสนใจมากเลยหม้อหุงข้าวเราถอยกลับไปนิดนึงได้ไหมอ่ะเพราะว่า
โอ้โหเนี่ยถ่ายงานแม่บ้านนี่ต้องทำใจนะครับนี่โหดมาก
มาแล้วมาแล้ว คือกำลังคิดอยู่ว่าอยากทำข้าวมันไก่ แล้วข้าวมันไก่มันเหมือนต้องเอาไก่ลงไปในหม้อก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือเราเอาหม้อหุงข้าวกลับไปดีไหม
เอาดิซื้ออันนึงเพราะว่ามันเราควรจะมี
เพื่อที่จะทำข้าวมันไก่
เราควรจะมีหม้อแบบไซส์แบบ ใหญ่ๆอันนึงสักที
เพราะว่าน้องอายบอกว่ากินหม้อเล็กอันนั้นน้องอายกินคนเดียวคือหมดหม้อแล้ว
อ่ะมันซื้อ ซื้อหม้อใหญ่เพื่อน้องใช่ซื้อหม้อใหญ่ให้น้องแอร์อันนึง
นี่เรื่องจริงน้องอายบอก อันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นไหมหรือว่าก็เท่าเดิม
ตามใจอิงเลยเอาที่อิงชอบแต่ว่าซื้อเผื่อทำข้าวมันไก่ด้วยได้ไหมจะได้ทำคอนเทนต์ข้าวมันไก่ อยากดูกันไหมครับเพราะว่าอยากลองทำดูใครมีสูตรเด็ดๆลองพิมพ์บอกหน่อยนะ อืม จะดูนะครับว่าหม้อหนึ่งร้อยใบนะครับเธอจะซื้อยังไงเอางี้เธอจะใช้เวลาเท่าไหร่ก่อนนะครับในการซื้อหม้อยืนงงในดงหม้อนะครับ
ทุกคนช่วยเลือกหน่อย ไซส์ไหนอ่ะ
ถ้าทำข้าวมันไก่ได้มันต้องเป็นอะไรที่มันฟังก์ชันต้มๆแบบอะไรด้วยไหมแต่ซื้อทั้งทีก็เอาใหญ่หน่อยไหมหรือไงดีเออใหญ่หน่อยไหมเอาใหญ่หน่อยดีกว่าเออใหญ่ๆเลยนี่
โอ้ใส่ไก่ได้ทั้งตัว
ใช่จะได้ต้มไก่แบบอย่างนี้ทั้งตัวไง ผ่านมาแล้วสิบนาทีนะครับยังวนกับหม้ออยู่นะครับตอนนี้
อันนี้หรืออันนี้
เชื่อไหมว่าเขาเลือกอันขวาไปแล้วใช่ไหมอันนี้ก็ดูดีนะอันซ้ายก็ดู modern ดี
มีที่ยก
<laughs> เป็นการถามความเห็นแบบที่ไม่รู้จะถามทำไมนะครับนี่คือการถามความเห็นแบบไม่ต้องการความเห็นนะครับ
ตะแดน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 
นี่ครับถอยหม้อหุงข้าวนะครับ อ่า โอ้อันนี้ดูดีจริงอิงอันนี้ดูดีมากเลยอิงจ๋าซื้อหม้อเข้าบ้านหน่อยเดี๋ยวเพราะว่าบ้านหมาม้าเพราะว่าอยากกินครึ่งครึ่งเวลากินกับหมาม้ามาไม่กินเนื้อหาหม้อครึ่งครึ่งซื้อไว้ที่บ้านอันหนึ่งดีกว่า
นี่วันนี้ได้ทั้งหม้อหุงข้าวไปทำข้าวมันไก่ แล้วก็ได้หม้อสุกี้บาร์บีคิวด้วยและทั้งปิ้งทั้งต้มในหม้อเดียวกันจะบอกว่าตอนนี้โลตัสนะคะเขาลดราคาคุ้มค่ามากๆคือครบจบในที่เดียวเลยโปรโมชั่นก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะแล้วก็จะมาสามารถมาซื้อที่โลตัสใกล้บ้านทุกสาขาก็ได้แล้วก็โลตัสช็อปออนไลน์ก็ได้
โลตัสช็อปออนไลน์ด้วยเหรอ
ใช่
ว้าวน่าสนใจมาก
ก็เผื่อใครไม่อยากมาที่สาขา
อ้าวสรุปวันนี้ก็ได้มาสองอย่างนะครับนี่ลดเยอะจริงๆซื้อครบถูกใจหรือยังครับ
สองอย่างหลักๆถูกใจแล้วแต่ว่าหิวข้าวไปจ่ายตังกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าวได้ไหม
จ่ายตังค์หรือยัง ได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปกินอะไรง่ายๆกันนะครับ
โอเค ค่ะ
เอาแล้วนะครับมากินร้านโปรดนะครับนี่ฮาจิบังราเมงนะครับเอา เอาซะหน่อยซะหน่อยครับ สวัสดีครับรับอะไรดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ เอาเกี๊ยวซ่าซารุเซตค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมทิ้งกันอ่ะเกี๊ยวซ่าเอาอยากกินสิบสองชิ้นน่ะ
เอาซารุ ราเมนที่หนึ่งค่ะ
แต่ก็ขอเกี๊ยวซ่าสิบสองชิ้นครับนี่เกี๊ยวซ่าจัดไปเลยสิบสองชิ้น เขากินนี่ดีกว่าขอคาราเมลเพิ่มเส้นให้หน่อยครับเพิ่มมาเองก็ได้
เอาต้มยำชาชูเมน กินสองชามก็เลยไม่เพิ่มเส้นไง
เอ้ากินสองชามเลยเหรอ
หิวมาก
กินไม่รอเลยนะครับ
หิวมาก
ต้มยำ หิวจริง อันนี้เพิ่มเส้นไหม
ไม่เพิ่มเดี๋ยวกินซารุด้วย
อืม เอาพาย อ่านี่ของผมนะครับนี่ อันนี้เพิ่มเส้นนะครับก็วันนี้สนุกมากมาเดินเล่นกันเนาะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะกิน เหล่าบรรดาราเมงทั้งหลายแล้ว นะครับอยากเห็นเราไปถ่ายข้างนอกบ้างไหมลองพิมพ์มาบอกหน่อยนะเพราะวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราถ่ายข้างนอกเนาะ
เราไปสวนสัตว์อ่ะ
ใช่ไหม สวนสัตว์แม่บ้านโซแม่บ้าน YouTube ตะลุยสวนสัตว์เนาะ อยากอยากเห็นลองพิมพ์มาบอกหน่อยเพราะปกติทำแต่กับข้าวในบ้านเนี่ยวันนี้ลองพามาเดินเล่นข้างนอกบ้างนะครับ ไม่คุยเลยนะครับ อ้าวยังไงให้กำลังใจอิงเหมือนเดิมเนาะกดไลค์พิมพ์มาคุยกับอิงหน่อยนะครับเขาอ่านคอมเมนต์อยู่เสมอนะครับ ลาไปด้วยนี่นะนี่ ลาไปด้วยของกินนะครับ นี่นี่เย็นซะหน่อย แล้วก็ อื้อขอบคุณครับ
อืม
เรียบร้อย
อันนี้คือเพิ่มมาน่ากินมาก
ใช่เพิ่มมา เอาบ๊ายบายคนดูก่อนเร็ว เจอกันคลิปหน้านะครับ นี่